ค่ะอาหารเสาค่ะยี่เนี่ยคนสวยค่ะมาค่ะมินี่นำเสนอเนาะของเสีบตำเกลียวค่ะเจลียวปลาดาเพาปลาต้นค่ะบที่ต้มมกนาวค่ะอันนี้กันเนี่ยมันจะฟองเห็ดเองนี่ก็คือต้มไก่บานค่ะต้มไก่บานต้มใบหมูว่านนี่แหละมาสดน้ำค่ะนี่มาเมื่อกี้นักการค่ะเสิร์แจกค่ะกินนานได้ป้องเมื่อวันอยากกินเขาอยากกินน้ำหลายกว่าบ้อง มาหนังตะกี้ขอใหญ่ขอกเบามาพ่มีขอนียวมือ้ซ่บก,กระเจ้านีล่ะโอ้ยประหละาดคำเกยวเิบเศบกำบังหน้งเิบเศบค่ะคำแดกให้มา่กอือนัออน

另外，我上个。 น้ำเก้วประเด็ดตอนต้นสซีสอ 懂的了吗？强制的,的。 ที mm ่ขายกองตังค์่าที่คุณไม่รู้เหรอ เนี่ยครับครับอืมอันนี้แบบมือสองเนาะ คนพี่น้องสุเแียบหลายเพื่อค่ะอืะี่นี่อะค่ะกินหนาพรกอกันไหม่พ่าะุ่มก็งหมาะมาแก้ค่ะ